เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งมองสงครามยูเครนเป็นแค่ข่าวไกลตัว เพราะถ้านักวิเคราะห์ตะวันตกคิดไม่ผิด ยูเครนอาจกำลังหายไปจากแผนที่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ ไม่ใช่ สี่เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์แต่เกือบครึ่งประเทศ โอ้โห และที่หนักกว่านั้นคือ ยูเครนอาจถูกตัดขาดจากทะเลดำอย่างถาวร ไม่มีท่าเรือ ไม่มีทางออกสู่โลก กลายเป็นประเทศไร้ทะเล ทั้งที่ไม่แพ้สงครามในวันนี้ ฟังดูไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ นี่ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิด แต่เป็นภาพที่นักวิเคราะห์ตะวันตกเห็นตรงกันจากแผนที่ของ ไอ เอส ดับเบิลยู แผนที่ที่ไม่ได้บอกว่ารัสเซียยึดอะไรไปแล้ว แต่บอกว่ารัสเซียคิดจะเอาอะไรต่อ คำถามคือ ถ้าสิ่งที่อยู่ในหัวเครมลินกลายเป็นความจริง ยูเครนจะเหลืออะไร และโลกจะเหลือกติกาอะไร อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่สงคราม แต่มันคือการเดิมพันกับรูปร่างของประเทศหนึ่ง และอนาคตของโลกทั้งใบ ฟังให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคำว่ายูเครนที่หายไปถึงน่ากลัวกว่าที่คิด
คืนนี้ ถ้าคุณมองแผนที่ยูเครน แล้วคิดว่านี่คือแค่ภาพสงครามธรรมดา ผมอยากให้คุณหยุดคิดอีกครั้ง เพราะในสายตานักวิเคราะห์ตะวันตก แผนที่ใบนี้ไม่ใช่แค่แนวรบ แต่คือภาพอนาคตของประเทศหนึ่งที่อาจเล็กลงอย่างถาวร ยูเครนอาจไม่ได้แพ้ในสนามรบวันนี้ แต่กำลังถูกออกแบบให้แพ้ในระยะยาวคำว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เกิดจากข่าวลือ ไม่ได้มาจากคำขู่ของเครมลิน แต่มาจากการประเมินเชิงยุทธศาสตร์ของนักวิเคราะห์ตะวันตก โดยเฉพาะจาก Institute for the Study of War สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือพื้นที่ที่รัสเซียพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ยังควบคุมได้ไม่ทั้งหมด แต่ไม่เคยหายไปจากคำปราศัย ไม่เคยหายไปจากสื่อรัฐ และไม่เคยหายไปจากความคิดของผู้นำเครมลิน สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ รัสเซียยึดได้แค่ไหนในวันนี้ แต่คือ รัสเซียคิดว่าควรได้อะไรในวันข้างหน้า แผนที่ของ ไอ เอส ดับเบิลยู ไม่ได้ถูกวาดในมอสโก แต่ถูกวาดจากคำพูด จากท่าที และจากแนวคิดที่รัสเซียใช้ซ้ำอย่างเป็นระบบ เมื่อคุณนำคำพูดเหล่านั้นมาวางลงบนแผนที่ ภาพที่ปรากฏ ไม่ใช่ยูเครนที่เรารู้จัก มันคือยูเครนที่ถูกบีบ ถูกตัด และถูกทำให้เล็กลง จนแทบไม่เหลืออำนาจต่อรอง จากดอนบาส ขยายสู่ภาคใต้ ลากยาวไปถึงชายฝั่งทะเลดำ และนี่คือจุดที่นักวิเคราะห์ตะวันตกเริ่มตั้งคำถาม นี่ใช่สงครามเพื่อความมั่นคง หรือคือสงครามเพื่อเปลี่ยนรูปร่างประเทศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แค่ดินแดน แต่คือภาคอุตสาหกรรมหลัก พื้นที่พลังงาน เมืองท่า และประชากรจำนวนมหาศาล ถ้าพื้นที่เหล่านี้หายไป ยูเครนจะยังมีเมืองหลวงชื่อเคียฟ แต่จะกลายเป็นรัฐที่อ่อนแรง ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งการทูต ทั้งอำนาจต่อรองในเวทีโลก นักวิเคราะห์ตะวันตกมองตรงกันว่า รัสเซียไม่จำเป็นต้องยึดทั้งประเทศ แค่ตัดหัวใจเศรษฐกิจ ตัดทางออกสู่ทะเล และปล่อยให้ยูเครนต้องพึ่งพาภายนอกทุกลมหายใจ
นี่คือสงครามที่ไม่ได้วัดด้วยจำนวนรถถัง แต่ใช้ภูมิศาสตร์เป็นอาวุธ ใช้เวลาเป็นเครื่องมือ และใช้คำพูดเป็นแผนที่ สิ่งที่ทำให้ตะวันตกกังวลไม่ใช่ เพราะรัสเซียมีแผนลับ แต่เพราะรัสเซียไม่เคยปิดบังเป้าหมาย คำว่า Novorossiya ถูกพูดออกมาอย่างเปิดเผย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับเป็นสิ่งที่ควรยอมรับ และเมื่อคำพูดเหล่านั้นถูกพูดนานพอ ถูกย้ำบ่อยพอ มันจะเริ่มถูกมองเป็นเรื่องปกติ นี่คือจุดอันตรายที่สุดของสงครามนี้ เพราะถ้าโลกยอมรับในสิ่งที่รัสเซียคิด วันหนึ่ง มันอาจกลายเป็นสิ่งที่รัสเซียได้ สำหรับยูเครน นี่ไม่ใช่แค่การป้องกันดินแดน แต่คือการป้องกันอนาคต และสำหรับโลก นี่ไม่ใช่แค่สงครามในยุโรปตะวันออก แต่คือคำถามว่า เราจะยอมให้การเปลี่ยนแปลงพรมแดนด้วยกำลัง กลายเป็นเรื่องธรรมดาหรือไม่ นี่คือจุดเริ่มต้นของทั้งหมด ตอนหน้าเราจะพาคุณไปดูว่าคำว่า Novorossiya ไม่ใช่แค่แนวคิดเก่า แต่คืออาวุธทางความคิด ที่กำลังถูกใช้ในสงครามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รายงานข่าว ตอนต่อไป ภาพแผนที่ในหัวเครมลินจะชัดขึ้นและน่ากลัวกว่าที่คุณคิด คำว่า Novorossiya ถ้าฟังเผินๆ มันอาจดูเหมือนศัพท์ประวัติศาสตร์ หรือคำโฆษณาชวนเชื่อที่ไม่มีน้ำหนักในโลกยุคใหม่ แต่ในสายตานักวิเคราะห์ตะวันตก คำคำนี้คือหัวใจของสงครามยูเครน Novorossiya ไม่ใช่ชื่อกองทัพ ไม่ใช่ชื่อปฏิบัติการ แต่คือกรอบความคิดที่รัสเซียใช้กำหนดว่า ดินแดนใดควรเป็นของใคร แนวคิดนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคจักรวรรดิรัสเซีย ใช้เรียกพื้นที่ทางใต้และตะวันออกของยูเครนในปัจจุบัน ในฐานะดินแดนใหม่ของจักรวรรดิ แนวคิดที่หลายคนคิดว่าตายไปแล้ว กลับถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมรถถัง ขีปนาวุธ และสงครามข้อมูลข่าวสาร นักวิเคราะห์ของ The Institute for the Study of War ชี้ให้เห็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก รัสเซียไม่ได้หยุดอยู่แค่ดอนบาส ถ้าคุณฟังคำพูดของผู้นำเครมลิน ฟังรัฐมนตรี ฟังสื่อรัฐ ชื่อของภูมิภาคเหล่านี้จะถูกพูดซ้ำอย่างสม่ำเสมอ ซาโปริเซีย เคอร์ซอน คาคีฟ ดนีโปรเปตรอฟส์ มิโคลาอีฟ โอเดซา ทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ในแนวรบเดียวกัน แต่ถูกจัดให้อยู่ในเรื่องเล่าเดียวกัน เรื่องเล่าที่บอกว่า พื้นที่เหล่านี้มีประวัติศาสตร์ร่วมกับรัสเซีย มีวัฒนธรรมร่วมกับรัสเซีย และควรถูกดึงกลับมา ในทางทหารนี่อาจดูเหมือนการขยายเป้าหมาย แต่ในทางยุทธศาสตร์ นี่คือการกำหนดเส้นชัยล่วงหน้า เพราะเมื่อคุณพูดถึงพื้นที่ใดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณกำลังบอกโลกว่า พื้นที่นั้นยังไม่ใช่จุดจบ แผนที่ที่นักวิเคราะห์ตะวันตกวาดขึ้น จึงไม่ใช่แผนที่การยึดครอง แต่เป็นแผนที่ของความตั้งใจ และเมื่อเอาพื้นที่ทั้งหมดในกรอบ Novorossiya มาวางรวมกัน ภาพที่ออกมาทำให้หลายประเทศในยุโรปเริ่มไม่สบายใจ ยูเครนจะสูญเสียภาคอุตสาหกรรมหลักทางตะวันออก พื้นที่พลังงาน และเส้นทางคมนาคมสำคัญ นี่ไม่ใช่แค่ลดขนาดประเทศ แต่คือลดศักยภาพการฟื้นตัวหลังสงคราม นักวิเคราะห์ตะวันตกมองว่า ถ้ายูเครนถูกบีบให้อยู่ในกรอบนี้ ต่อให้สงครามหยุด ประเทศก็จะยังอ่อนแรงและเปราะบาง ที่สำคัญ รัสเซียไม่จำเป็นต้องบุกทุกพื้นที่ในคราวเดียว แค่ทำให้โลกเริ่มคุ้นชินกับแนวคิดว่า พื้นที่เหล่านี้อาจไม่ใช่ของยูเครนอีกต่อไป นี่คือสงครามที่ใช้ภาษานำหน้ากระสุน และใช้ความเคยชินเป็นเครื่องมือ เมื่อคำว่า Novorossiya ถูกพูดซ้ำ ถูกเขียนซ้ำ และถูกออกอากาศซ้ำ มันจะค่อยๆ ลดแรงต้านในระดับสากล นี่คือสิ่งที่ตะวันตกกลัว ไม่ใช่เพราะรัสเซียจะชนะในวันพรุ่งนี้ แต่เพราะรัสเซียกำลังทำให้เป้าหมายระยะยาว ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ สงครามยูเครนจึงไม่ใช่แค่การแย่งพื้นที่ แต่คือการแย่งนิยามว่าอะไรคือของใคร และถ้าโลกไม่ตั้งคำถามกับนิยามนี้ เส้นแบ่งพรมแดนอาจเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องมีสนธิสัญญาใด ๆ ตอนหน้าเราจะพาคุณไปดูว่าทำไม ชายฝั่งทะเลดำจึงเป็นหัวใจของเกมทั้งหมด และทำไมการตัดยูเครนออกจากทะเลอาจรุนแรงกว่าการยึดเมืองหลวง รายงานข่าวตอนต่อไป ประเทศไร้ทะเลจะไม่ใช่แค่สมมุติฐาน แต่คือฉากทดสอบของอนาคตยูเครน
ถ้าคุณอยากเข้าใจสงครามยูเครนจริงๆ อย่ามองที่กรุงเคียฟเป็นอันดับแรก ให้มองไปที่ทะเล ทะเลดำ เพราะในสายตานักวิเคราะห์ตะวันตก หัวใจของสงครามนี้ไม่ได้อยู่ที่เมืองหลวง แต่อยู่ที่ชายฝั่ง ถ้ายูเครนยังมีทะเล ประเทศนี้ยังหายใจได้ แต่ถ้ายูเครนถูกตัดออกจากทะเล ไม่ว่าธงจะยังโบกอยู่ที่เคียฟหรือไม่ ประเทศนี้จะอ่อนแรงทันที นักวิเคราะห์ของ Institute for the Study of War ชี้ตรงกันว่า การควบคุมชายฝั่งทะเลดำมีความหมายมากกว่าการยึดเมืองใดเมืองหนึ่ง เพราะทะเลคือเส้นเลือดของเศรษฐกิจ โอเดซา มิโคลาอีฟ คือประตูส่งออกของธัญพืช พลังงาน และรายได้หลักของรัฐ ถ้าประตูนี้ปิด ยูเครนจะไม่ใช่ประเทศชายทะเลอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นรัฐบกโดยพฤตินัย ไม่มีท่าเรือ ไม่มีเส้นทางตรงสู่ตลาดโลก ต้องพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้านทุกขั้นตอน ทุกข้อตกลง ทุกการเจรจา ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ นี่คือการลดอำนาจต่อรองอย่างรุนแรง นักวิเคราะห์ตะวันตกมองว่า นี่คือเป้าหมายเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่เป้าหมายเชิงอารมณ์ รัสเซียไม่จำเป็นต้องยึดทั้งยูเครน แค่ควบคุมชายฝั่งก็สามารถกำหนดอนาคตของประเทศนี้ได้ และนี่คือเหตุผลที่ชื่อของโอเดซาถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำอีกในสื่อรัฐรัสเซีย ไม่ใช่เพราะโอเดซาเป็นเมืองสวย แต่เพราะโอเดซาคือปอดของยูเครน ถ้าปอดนี้ถูกบีบ ร่างกายทั้งระบบจะอ่อนแรงตามมา ในมุมของตะวันตก ภาพประเทศไร้ทะเลน่ากลัวกว่า ภาพรถถังเข้าเมืองหลวง เพราะรถถังอาจถูกต้าน แต่การไม่มีทางออกสู่ทะเลคือกับดักระยะยาว
ยูเครนอาจยังอยู่รอด แต่จะต้องพึ่งพาสหภาพยุโรป นาโต และประเทศเพื่อนบ้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อการพึ่งพาเพิ่มขึ้น อิสระในการตัดสินใจก็จะลดลง นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า การทำให้ประเทศหนึ่งอ่อนแรงโดยไม่ต้องยึดครอง สงครามแบบนี้ไม่ต้องจบด้วยชัยชนะชัดเจน แค่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถยืนด้วยตัวเองได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นี่คือเหตุผลที่ตะวันตกไม่มองสงครามยูเครนเป็นแค่การปะทะของกองทัพ แต่มองว่าเป็นการออกแบบภูมิศาสตร์ใหม่ของยุโรปตะวันออก ถ้ายูเครนถูกตัดออกจากทะเลดำ แผนที่ทั้งภูมิภาคจะเปลี่ยนทันที เส้นทางพลังงาน เส้นทางการค้า และดุลอำนาจจะถูกเขียนใหม่ทั้งหมด และนี่ไม่ใช่เรื่องของยูเครนประเทศเดียว แต่มันคือสัญญาณไปถึงทุกประเทศเล็กที่พึ่งพาทะเล พึ่งพาการค้า และพึ่งพากฎระเบียบสากล ถ้าการตัดประเทศหนึ่งออกจากทะเลกลายเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ โลกจะปลอดภัยขึ้นหรืออันตรายขึ้น นี่คือคำถามที่สงครามยูเครนโยนใส่ทั้งโลก ตอนหน้าเราจะไปดูว่าถ้าสิ่งที่รัสเซียคิดค่อยๆกลายเป็นสิ่งที่รัสเซียได้ ยุโรปตะวันออกและระบบโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร รายงานข่าวตอนต่อไปไม่ใช่แค่ชะตายูเครน แต่คือจอดของโลกทั้งใบ
ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่า สงครามยูเครนไม่ใช่แค่เรื่องของปืน ไม่ใช่แค่เรื่องของรถถัง และไม่ใช่แค่เรื่องของแนวรบ แต่มันคือเรื่องของสิ่งที่โลกจะยอมรับ และสิ่งที่โลกจะปล่อยผ่าน คำถามสำคัญที่สุดไม่ใช่ รัสเซียจะยึดได้แค่ไหน แต่คือถ้ารัสเซียไม่ยอมลดเป้าหมาย สันติภาพจะหน้าตาแบบไหน ในสายตานักวิเคราะห์ตะวันตก ภาพยูเครนที่สูญเสียดินแดนราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถูกตัดออกจากทะเลดำไม่ใช่ฉากจบของสงคราม แต่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาระยะยาว ยูเครนอาจยังมีชื่ออยู่บนแผนที่ อาจยังมีรัฐบาล อาจยังมีเมืองหลวง แต่จะเป็นรัฐที่อ่อนแรง พึ่งพา และถูกกดดันตลอดเวลา เมื่อประเทศหนึ่งต้องพึ่งนาโต้เพื่อความมั่นคง พึ่งสหภาพยุโรปเพื่อเศรษฐกิจ และต้องเผชิญแรงกดดันจากรัสเซียอย่างต่อเนื่อง อิสระในการตัดสินใจจะลดลงโดยอัตโนมัติ นี่คือสิ่งที่ตะวันตกกังวลที่สุด ไม่ใช่แค่ชะตากรรมของยูเครน แต่คือแบบอย่างที่อาจเกิดซ้ำ ถ้าการใช้กำลังสามารถเปลี่ยนรูปร่างประเทศได้ โดยไม่ถูกต่อต้านอย่างเด็ดขาด ประเทศเล็กทุกประเทศจะเริ่มตั้งคำถามกับความปลอดภัยของตัวเอง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูเครนไม่ใช่กรณีพิเศษ แต่คือสัญญาณ สัญญาณว่าคำพูดซ้ำๆสามารถกลายเป็นความจริงได้ ถ้าโลกเริ่มชิน นี่คือเหตุผลที่นักวิเคราะห์ตะวันตกมองว่า แผนที่ในหัวเครมลินอันตรายพอๆกับกองทัพในสนาม เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนแค่พรมแดน แต่มันเปลี่ยนกติกา กติกาที่บอกว่า ใครพูดดังพอ ใครยืนระยะได้นานพอ อาจได้ในสิ่งที่ต้องการ และถ้าโลกยอมรับกติกานี้ เสถียรภาพยุโรปตะวันออกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
สำหรับยูเครน สงครามนี้ไม่ได้เดิมพันแค่ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ แต่มันเดิมพันด้วยรูปร่างของประเทศในอีกหลายสิบปีข้างหน้า ประเทศที่มีทะเลหรือไม่มีทะเล ประเทศที่ยืนได้ด้วยตัวเอง หรือประเทศที่ต้องพึ่งพาคนอื่นทุกก้าว และสำหรับโลก นี่คือบททดสอบว่าเราจะปกป้องหลักการเดิม หรือจะยอมให้หลักการใหม่ถูกเขียนขึ้นด้วยกำลัง สงครามยูเครนจึงไม่ใช่ข่าวไกลตัว แต่มันคือกระจกที่สะท้อนว่า โลกใบนี้ยังยึดถือกติกาเดิมอยู่หรือไม่ และถ้าวันหนึ่ง สิ่งที่รัสเซียคิดกลายเป็นสิ่งที่รัสเซียได้ โดยไม่มีราคาที่ต้องจ่าย คำถามคือ ใครจะเป็นรายต่อไป นี่คือจุดจบของซีรีส์นี้ แต่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว เพราะสงครามอาจหยุดได้ แต่ผลของมันจะอยู่กับโลกไปอีกนาน รายงานข่าว ถ้าคุณคิดว่าสงครามนี้ยังคงไม่ควรถูกมองข้าม ติดตามตอนต่อไป ซีรีส์ใหม่ เกมอำนาจโลกกำลังเริ่มขึ้นแล้ว